อย่าตายในนั้นไม่เอากลัวบาปถูกไหม
ครับ
กับชิลแล้วก็รู้ว่า เดี๋ยวน้องจะไม่ตายกับคนประเภทแบบกวง ปล่อยให้น้องกรอบไป ถือว่าเป็นเส้นทางที่น้องเลือกเดิน ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ นะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังจำนวนหนึ่งส่งมาว่าเอามดออกแหละแต่ก็แค่พยายามเอาออกยังไงเพราะกลัวเขาตายเพราะว่าตัวเขาจะอ่อนตัวเขาจะเล็กถูกไหมคะ เขามีความอ่อนไหวทางแขนขาพอสมควรโดนนิดนึงก็เปลี้ย และเราจะไม่ได้บาปตรงน้องอ่ะร้อนในไมโครเวฟจะบาปตรงทำน้องขาหักที่เราจะคิดกันถูกไหม
ครับ
แต่ในความเป็นจริงนะคะคุณผู้ฟัง ดิฉันก็ไปชอบติดตามพวกเอ่อ channel เอ่อพวกสารคดี
ครับ
เขาบอกว่ามดจะไม่ตายนะคะเมื่อถูกไมโครเวฟนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
สาเหตุนะคะสั้นๆง่ายๆนะคะ เพราะมดตัวเล็กกว่าขนาดคลื่น และในตัวมดมีน้ำน้อย
อืม
เพราะคุณบี้มดเนี่ยสมมติถามจริงใครเกิดมาไม่เคยบี้มดมันไม่ได้บี้โดยตั้งใจนะ แต่บางคนก็ตั้งใจตอนที่มดกัดอ่ะ มันเคยมีน้ำไหลออกมาปะ แทบจะไม่รู้สึกว่ามดมีเลือดด้วยซ้ำเราแทบจะไม่รู้สึกว่ามดมีน้ำ
อืม อืม จริง
คุณผู้ฟังอย่ามาเป็นคนดีนะว้ายฉันไม่เคย มันอาจจะไม่กับไม่ได้ตั้งใจอะ ถูกป่ะบางคนก็เคยแต่ไม่ได้ตั้งใจก็อีกเรื่องนึงแต่บางคนบี้เพราะเจ็บปวดก็มีก็อีกเรื่องนึง
อืม
อ่ะพี่กวง
ครับ
ถามว่าไมโครเวฟเนี่ยมันทำงานด้วยคลื่นความร้อนใช่ไหม
อืมถูกต้องครับ
มันเป็นคลื่นประเภทหนึ่งที่มันจะมีกะมันมันมันมีการทำงานของบางอย่างที่น้ำกับความร้อนมันทำตุตับตุตับใส่กัน
อืม ๆ
มันก็เลยทำให้อาหารตรงนั้นน่ะร้อนแต่ในตู้ไมโครเวฟเนี่ยมันไม่ได้ร้อนทั้งตู้นะคะคุณผู้ฟัง
อือฮึ ใช่ครับ
เขาไม่ได้ร้อนทั้งตู้
อืม มันจะ
มันจะร้อนบางส่วน
อา แล้วมันก็จะมีบางจุดที่ไม่ร้อน อืม
ถูกเพราะฉะนั้นน่ะแต่ว่าไอ้จุดที่ร้อนแน่ๆคือภาชนะค่ะ
อืม
ถ้าคุณไปจับมันร้อนมือลวกอันนั้นน่ะร้อนจริงเพราะฉะนั้นถามว่ามดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเดินตรงจุดที่ร้อน
อือฮึ ใช่
เขาก็เดินเลี่ยง
อืม เขาก็ไปอยู่ในจุดที่มันไม่ร้อนอืม
และ แต่ต่อให้เขาอยู่ตรงร้อนเขายังไม่เป็นไรแล้วว่าเขาตัวเล็กอะ
อืม อือฮึ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็โดยประมาณว่า แต่ถ้าน้องเขาตัวใหญ่หน่อยสักมดมดแดงหรือมดดำ
อือฮึ
น่าจะใหญ่ขึ้นก็คิดว่าเอาออกอะ
ครับ
ถูกไหมแต่ก็อย่าไปบี้เนาะแต่ตอนที่เอาออกคุณผู้ฟังก็ระวังตัวเองระวังไฟดูดนะ
ใช่ครับ อืม อือฮึ
ช่วยมดอ่ะก็เอาให้พอถึงพอประมาณหาอะไรช้อนแล้วก็ครอบไว้ก็ได้ใช่ไหม
อา
คุณผู้ฟังบอกว่าดูซิจะตายไหมทำไม จะยืนจะยืน
ลองเวฟดู ลองเวฟดู
อ๋อไม่ช่วยด้วยแล้วก็ยืนส่องว่าเออ
อืม อืม
ใจเราเนี่ยมันเป็นนักวิทยาศาสตร์แท้ๆเลยเนี่ย คืออะไรนักวิทยาศาสตร์ที่จะต้องหมายถึงว่าดูสาเหตุดูระหว่างทางแล้วจะได้บทสรุป
อือ ครับ
แล้วจะตั้งสมมติฐานเนี่ย
อืม
นี่พยายามคิดแง่ดีแล้วนะโอ้ยคุณผู้ฟังอ่ะก็เลยรู้ความรู้ทั่วไปนะคะก็เอาเพราะว่าบางคนจะพยายามเอามดออกจากไมโครเวฟจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็ทำให้ ขาเขาหักแขนเขาหักไงตายปล่อยน้องไว้ในนั้นน่าจะได้ถ้าน้องตัวเล็กนะคะคุณผู้ฟังอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่รู้ไว้เพราะยังไงก็เราก็ต้องใช้ครัวค่ะตอนนี้ใครที่ขอลังเลเดี๋ยวอ้อมจะเปิดแล้วนะ เดี๋ยวนะฟังผ่านแอปอยู่อังกฤษอ่าค่ะทำงานเรือสำราญอยู่ตรงไหนวะข้อความพี่กวงทำงานเรือสำราญช่วงนี้จอดซ่อมมีเวลาได้ฟังเพลงไทยให้หายคิดถึงบ้านอากาศเป็นยังไงบ้างคะสูดให้เต็มที่เลยนะคะเพราะทางนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ติดหนึ่งในสิบของโลกเลยค่ะทางอังกฤษไม่น่าจะได้ยนความส้มหรือความแดงสูดให้เต็มปอดเลยนะคะ แนะนำเพลงค่ะนี่คือลังเล ของน้องพีพีนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของโลกเพลงคุณอัปเดตเสมอ
ไกลได้แค่ไหน